ไปเร็ว เอ๊ะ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  ตามนายพลกีวัตมันจะเป็นเรื่องดีเสมอผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวมันก็ เบสโซอิมแพค ตัวปืนสามตัวเฮีย ยิงหลักกันวะ
วู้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  อ้ากูจะตายแล้วอย่าให้เขาฆ่าข้า
ผมยิงให้อยู่ไอ้ยิงให้อยู่ที่อะไรวะ
ฟัน เอ๊ะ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 
ทำไมเสียงของซอนนะเสียงอะไร
เดี๋ยวไม่ได้ปิดไอ้นี่
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เหี้ยเลยไม่เสียงดัง
เอ๊ะเอ๊ะดี พี่ท็อปไหวปะครับ พี่ท็อปได้ปะ
ไม่รู้แป๊บหนึ่งไม่น่าได้ พลาดเมื่อกี้ที่พลาด
เฮ้ย ปิดแจ้งซิลซูเปอร์ก้านะ
ฮะ เฮ้ยอย่าให้เขาฆ่าข้า
เดี๋ยวแล้ว
ได้แล้วโอเค
ที่พลาด
ไอไอ Hererm ไม่อาคลิปแน่นะ
ใช่ เราบอกไว้แล้วว่าเราอัดคลิป
เหี้ย
เฮ้ย ทำไมล่ะไม่ดีเหรอ
อัดอัดอัดแต่คลิป
เฮ้ยไม่มีคอนเทนต์น่ะ
ทำไมมันมีมันมีมันมีแต่ตัวปืนวะ
ไม่เดี๋ยวว่าอะไรไม่ใช่ปัญหาของผม
เอ๊ะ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 
ห้อง ห้องบ้าอะไรวะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะยังสกายวอล์กเกอร์ you will die
ไปดีกว่าแม่งจะเสียงเสียหน้าเข้า
เฮ้ย เฮ้ย
เข้าเพลิน
โอ้โดนยิง
bye bye แล้วกลับมาตอนเย็นเจอกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวคนคนจะต้องเขาตกใจ
<laughs> เจอผีหลอก
ตัวปืนนี่ใคร
อันโซโล
แลนโดแล้วหนึ่ง
แอนโด ว้าวเลือดกูเหลือแค่นี้เหรอเนี่ย
ฮะเอ๊ะ เรียบร้อยหันหันลวกช่วยด้วยอย่าให้เขาฆ่าข้าอย่าให้เขาฆ่าข้า
ยิงอย่าไปนากินนะ
โอเค
ไปไปร้อยห้าสิบว่ะ
ไปครับ
ลุคสกายวอล์กเกอร์
ลุก
เฮ้ยผู้แข็งแกร่ง เอาผู้โดนได้ไงวะ พี่ยังดูดิ
เออ
เอาไปกินจ๋า
จ๋าโซโลโซโลโซโลหลัง
ระวังข้างหลัง ระวังมีเลือดอยู่
โอเคน้ำมันนั่น
เฮ้ยเราบีบคอตายว่ะ
เฮ้ ดี
นาคิมเดินถอย
อะไรกิน มาลุกมาแล้วลุกมาแล้วโอ้ย
ตัวคอ
<laughs> อู้โอเคโอ้
ร้อยห้าสิบ
แบกค่าย
ฮานฮันกันเลยอามาฮันกันเลยอามา
ลองดีเลือดอยู่
โดมานี่
ดีทุกคนดี โอ้โอ้โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิง <laughs> อนาคิน
อืม
อนาคินเดินอากาศโอ้ มาแล้วโยดามา โยดากับแลนโดมา
โอ้ฟักบาง
ไอ้
ให้
no no no
เฉยๆว่าร้อยห้าสิบอ่ะ
เฮ้ยโหดจริงๆคนนี้ Anyway I'm start running
อันโดอยู่ในควัน
เฮ้ยเด
โดนยิงว่ะโดนเลอายิงช่วยด้วย
ยกยกยกหนีก่อน
แป๊บครับข้างบนโดนเจไดสองตัว
ไอ ไม่ใช่เลอานี่หว่าแลนโด
อาจารย์โยดา
เฮ้ย เวลห้าสิบใครวะ อ๋อตอนนี้มัน เอ็ก พี คูณสามนี่หว่าเวลเยอะมันแปลก
เออ
มันเยอะมันเยอะทุกวันเลย แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เยอะแล้วคนนี้
โอ้ What the fuck am I hitting? Not good.
โอเคก็เป็นเยอะ
คำเฮีย
Thank you. โอ้ ผมโดน <laughs> โดนแลนโดยิง
ทุกคน
มาแล้วครับ
แพรรี่เป็นแพรรี่เป็น
เย่เลย
ไออนาคิน
เออ
โอเคอันโลมา อยู่หน้ามันบังกัน
เอ๊ะเอ๊ะยังสกายวอล์กเกอร์ you will die.
นี่เลยเลยข้างในข้างใน
แพรรี่นี่
มาแล้วครับ โอ้ ลุก ได้แลนโดปะ
เออสุดท้าย
เอ๊ะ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  อะไรกิน
อุ๊อืมโยดา
ช็อตหมูจัดการ
โดนโยดาผลักตก
นี่ปาไม่โดน มองไม่เห็นวะ
อู้
มองไม่เห็น
แลนโด
ไปกันนะ เออพอกันพอกันพอกัน
กำลังถอย
ย้ายไปย้ายไป
ดี
อู้กูถอยไปทางลุกทำไมเนี่ย ถ้าวิ่งทางตรงเดี๋ยวผมโดนแลนโดยิง ด
เอ้ย stamina หมด
ี
โอเค
เอ๊ะเอ๊ะ
แอนโด พี่เชแอนโด
โอ้ยาแล้วด้วยยา
เพิ่มอีกพอ เออ
โอ้ย กูโดน retribution ไม่โดนบีบคอผมโดนในท่าผลักมันอะ
เออผมนึกออกอยู่พี่ครับไปเพิ่งมีเรื่องกัน พี่คิดโยดามา
I'm back โอ้ยแลนโดยิงกูยิกเลย
มาหาแลนโดเลย เติมครับไป
เลิฟเลิฟ
อ้า
ไปไปไป ไปลอยด้วยปะ
ลุกมันเป็นตัวที่เอาไว้เคาน์เตอร์ พาวทีนจริงๆอะ ที่เดฟเคยบอก
มันเอาไว้วิ่งไล่เร็ววิ่งวิ่งแปดเมตรด้วยตัวอื่นมันจะวิ่งช้ากว่าลุกลองวิ่งแข่งกับมันนะตัววิ่งเร็วอ่ะ
เออ เออ
เลยวิ่งมันเลยวิ่งตามพาวทีนทันแถมมันมีแดชย่อลองสองตัว
แล้วมีท่าไอ้พุ่งอีก อ๋อ โอ้ย
แอนโดโอ้โห
โอ้โหผมโดนแลนโด sniper ใช้ Sharp Shot
แรงชิบแรงชิบหาย
พาวทีเล่นเล่นยากดีเว้ย
ได้อยู่นะเนี่ย ฝั่งโน้นก็ได้อยู่
ได้ได้
เลเยอร์เราเก่งอะพี่เห็นไหม
ไปเรื่อยเราเก่ง
ฮานนี่หว่าฮาน
ช็อต เรียบร้อย
โอ้ ตอบแชทแบบ
<laughs> ดี คลินดี
ผมตายศูนย์
คุณดูเวลตัวคุณเนี่ย
มันก็ไม่ร้อยมาคุณเนี่ย
เฮ้ย อืม powerful Skywalker โอ้ Skywalker สองจุดห้า คนเลย
โบบ้าโอ้ฟัก
โอ้โอ้โอ้ฟัดมาโบบ้า
เหนื่อยแน่กู
ต้องพึ่งอะไร ต้องพึ่งอะไรกิน
อืม powerful this
ดูก่อนถ้าเราสู้ไม่ได้เดี๋ยวผมก็มาเล่นเรียเพราะมันไม่มีปืนเราต้องมีปืนทุกคนด่านนี้โบบ้าอยู่ข้างนอกได้เปรียบนะตรงนี้โบบ้าเสียเปรียบ
โอเคเราไปสู้ในท่อดีกว่า
มานี้มันมาทางนี้
มามามันล่อมาล่อมาล่อมา ล่อมาโบบ้ามันจะโดนฟอนหมดเลยถ้ามันอยู่นะ
บัฟโอเค วู้ฮู้ Hello ดัตมอ
ป้อมป้อม
ผมบล็อกได้อยู่ผมบล็อกได้อยู่ผมบล็อก
โอ้โดนบีบโดนบีบคอ harder daddy
ผมปัดได้อยู่ผมปัดได้อยู่ยิงกู ยิงกู ยิงมันกลับยิงมันกลับบล็อกกลับยกเว้นโยดา
Help I can't do shit
ยิงโบบ้ายิงโบบ้า
เออจันหมอเข้าหลัง
โอ้โดนยิงหลัง มาแล้วฟันมาเข้ามาแล้ว
โบบ้าตาย โบบ้าตายโบบ้าตายเหลือสองคนเหลือเหลือแค่นั้นนะ
โอ้ย โอ้อนาคิน
ตาย
โอเค
ทำไมไม่บอกเฮ้ยต้องถอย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 ทำไม
โอเคพา
ข้างหลังข้างหลัง
เออ
อย่างมากอย่างมากเราเราเราอยู่อย่างนี้ไว้
ยังบอย บอเฟส
บ้านเราบ้านเราเรา
โอ้ยตาบอดมาแล้ว ความรักทำให้ตาบอดกระสุนของโบบาเฟสก็เช่นกัน
บ้านครึ่งหลอดครึ่งหลอด จะหมดแล้วไม่ใช่ครึ่งหลอดหรอก
โอ้มอหลัง
I came here to help
โอ้ย โดนเวเดอร์ข้างหลังเวเดอร์มาเร็วมากตะกี้ยังอยู่ไกลเลย
โอ้ฟันโดนฟันโดนฟันโดนเยอะฟัน
ตึ๊ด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  เข้าต่อเลยนะ
ได้ครับผมเล่นเรียนะ
ได้เอาเลย
เราได้เปรียบเราได้เปรียบเราอยู่ผมคนหนึ่งโยดาก็เราโยดาไปด้วย
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
ป้อมมีไหนป้อมพันไม้อยู่ป้อมพันไม้อยู่ไหน
น่าอยู่ตรงกลาง
ป้อมพันเขาเลยเข้าเลย
จ้าเอ๋ Hello ฟาดมาคุงนิโคไลอายุไรโอ้ เอาบัฟไป
เวเดอร์ยืนนิ่งมันแหลกนี่หว่า
เรียบร้อยสวยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลัง
เฮ้ยหัว หมดแล้ว
เออยิงยิงไว้ยิงไว้เลยอะ
ระเบิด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  ยิงไปเรื่อยอยู่ยิงไปเรื่อยอยู่
โอเคเวเดอร์ตาย โอ้กูเตี้ยมากกูมองไม่เห็นตัวเอง
อยู่บนอยู่บน
อืมดูกูไปไหนไอ้สิทธิ์เวน เอ๊ะ
โดนโดนโดน
โดนยีดเพื่อ
โดนโดนโดนขึ้นมา
มาแล้วว่าต้องหาเดินไม่เจอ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 แล้วเจอแล้ว
สองอะไรกินช่วยแล้ว
เมื่อกี้กูเดินผิดคนโอ้
โบบ้าโบบ้า
โอ้จะตายแล้วดูกู โอเคดูกูตายโดนเสยกลางอากาศ เดี๋ยวผมผ่านข้างหลังนะ
บ้าตายบ้าตาย
สวยสวย
ไม่โดน
ผมคว้าระเบิดได้ Hererm อยู่นะอยู่นะ
โอเค ดันมอ
โดนอยู่โดนอยู่ มอโดนยิงอยู่
ฟันมาฟันมา
เปิดบาเรียเปิดบาเรีย
แล้วบอลติด
ผมเคลียร์ป้อมฮัทมากก่อนรอรอ เอาไปเดอร์ก่อนไปเดอร์ก่อน
โอเค โอ้ยดูไอซิดเวนมาละ
เฮ้ยฮัลโหลระวังลากเข้าระเบิดลากเข้าระเบิด
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ไฟไม่หยุดเลยว่ะ
โอ้ย
ตายตาย ตายคู่
เชี่ยของอันดับต่ำสุดในในทีมวันนี้ไม่ได้การละ
ป้อมพังเขาเริ่มเข้าไปเลย
มาแล้วมาแล้วกำลังเข้าโอ้สุ เจอดันมอระหว่างทางดันมอจะออกเหรอ
ยอมรอ ยอมรอพันมาอยู่ผมพันมาอยู่ผม พันมามีป้อมมีป้อม
โอเค
ยอมเก่งมาก
มาพาวทีน โอเค
ตาย
ดันมองยืนนิ่งเมื่อกี้ผมก็ยืนมองหน้ามัน
ถอยกลับมานี่
ฟันมามา
ข้างหลังข้างหลัง
โอเคอ้า
ระวัง ยิงให้อยู่ยิงหัวให้อยู่
บัฟ
ความเบิดความเบิดความเบิดสปังระเบิดอยู่สปังระเบิดอยู่
เอาเลย สวย
หลงทิศไปดันมอ
อย่าโดดดันมออย่าโดด
มองไม่
ตาย โอ้ป้อมป้อมฟันมาวางป้อม
ไปเด้อ รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวไปเคลียร์ให้มามา
โบบ้าอยู่บนยานนะ
มามีป้อมมีป้อม
โอเค
รับมอมารับมอมาผม
โอเคฟันมาตายดันมอ
ตายว่ะก่อนละก่อน
อย่าอ่ะไม่ไม่ทันโทษ โอ้
เก่งมากเอออยู่ดาว
<laughs>
<laughs> ลงไปนอนแล้วมีแสงสีฟ้า พี่เขาว่าแล้วก็เหลือสองกำลังวิ่ง
อืม อาจารย์โยดา ทำเตือที่ข้าคิดเอาไว้
เอาว่าอยู่บน
ได้ได้
เข้ามาใต้ยานได้ไหม
โอ้โอมาฟาฟาสมาคุง
พี่โดนลุมอ่ะ
มาแล้วมา
ป้อมพันมากครับ ไปเจอพี่เขาก่อนทางเลยเดี๋ยวผมยิงโบบ้า
โอเค ยิงให้หน่อย
ว่าตาย บาเรียบาเรีย
เฮ้ย stamina หมดนี่หว่าดันวอ <laughs> เวเดอร์หลัง ไม่โดน
ตายตายตาย
โอเค
ตายตายตาย ไอ้เวนี่มาจะฟิตมันไม่มันไม่ใช้ฟิต
มา เด็กหนุ่ม ผู้แข็งแกร่ง
แตกตาย เดี๋ยวบาเรีย
โอ้โห
ดีนะไม่ตก
ผม
ไอเดน
โอ้บัฟติดแล้วไปไม่ได้ยังไง
ไอไอเดนไอเดนอยู่ตรงริมอะไรให้มันแฝงให้มันแฝงมันแฝงมาแล้ว
เฮ้ ได้ได้แล้ว
ระเบิดระเบิดผมสแปมระเบิด เริ่มฟันเลยฟันเลย
เอาดันมอมา
ระวังระวัง
บินไว้ก่อนแป๊บนึงขอตั้งตัวก่อนไอ้สัตว์
ตาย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 
อู้ โอ้มอมา
โบบ้าครึ่งหลอดโบบ้าครึ่งหลอด ยิงบอลอยู่ครับบล็อกไว้บล็อกไว้
โอเค
ตายตายตาย
สวย บาเลียหน่อยครับ
ไปข้างหลังไปข้างหลัง โบบ้าขึ้นไปอยู่บนยานจอดนาบูข้างบนไอเดน sniper วะ
ได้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 
ไอเดนอยู่ใต้ยาน ใช้ sniper ด้วย
หมอ
ไม่ช้าหรอวะ
หมอบินไว้ก่อน
วิ่งมองมา
มันมันอยากได้นายมากเลยนะดูดูทรง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดบาเรีย
อู้อันใหม่มาทันที
ฮะไอเดนขวาขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดอยดอย
เรียบร้อย
เรื่องอะไรที่โหล
ผมเล่นโยดาดูโอเคขึ้นไหม ขึ้นกว่าตาแรกที่กูเล่น
ไม่รู้ว่าผมไม่ได้สังเกตครับ
อืม ตอนแรกที่เล่นเล่นโยดาไม่เป็นเลยที่เล่นไม่เป็นเลยโดนโดนยิงเละเลย